สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ ใน YouTube Channel jojeab Travel ครับ
โจเจี๊ยบทราเวลค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับที่พักของเราที่ชื่อมีชื่อมีชื่อว่า
ค่ะ
KramFarmstay จังหวัดนครปฐม ไปครับ เดี๋ยวเรา ก็เข้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับผม
ไปเช็คอินข้างในก่อน
ไป
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ก็จะจัดโซนที่เป็นแบบธีมคริสต์มาสนะคะ
อันนี้ครับเราให้เข้าไลน์สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนครับ
อุ๊ย เหลือบเห็นด้านในมีกล่องจุ่ม
อืม
<laughs> มีกล่องจุ่มด้วย
นั่งรอสักครู่นะครับ ได้ครับ
เช็คอินเรียบร้อย
เรียบร้อยครับก็ น้องเขาแจ้งพวก ระเบียบการกฎเกณฑ์ต่างๆก็ โอเคครับชี้แจงให้ละเอียดให้ฟังว่าเอออะไรยังไงบ้าง ก็เลยสอบถามทางน้องเขาไปว่าไอ้ที่เราเห็นนั่นคือ เป็นแม่น้ำหรือเป็นทะเลสาบอะไรเงี้ย อ่าทางน้องเขาบอกว่าเป็นบึงครับ อ่าจริงๆแล้วคนที่มาที่นี่ครับก็ ก็ เขาเรียกอะไรนะถ้าเป็นห้องด้านล่างอะครับ จะสามารถตกปลาได้เลย สบายเลยก็คือเห็นมีคนตกปลาเหมือนกันแต่ว่า รอบนี้เราก็รู้สึกจะได้ห้องข้างล่างครับที่เราถามมานะครับแต่ว่าอุปกรณ์ตกปลาเราไม่ได้พกมาก็เราจึงมาพักผ่อนแล้วเดี๋ยวดูกิจกรรมพวกพาย ถีบเรือเป็ดหรือว่าหัดพายเรือเล่นอะไรก็ว่ากันไปครับก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปรีวิวห้องให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ครับโอเค อ่านี่นะครับก็พี่เขากำลัง พาเราไปที่ห้องพักครับ ตอนนี้นะครับก็ เป็นบริเวณส่วนของ ห้องพักครับผม
ห้องลูกค้าจะเป็นห้องเบอร์เจ็ด
ครับผม
รหัสจะเป็นหนึ่งสามเจ็ดแปดค่ะลูกค้าค่ะ
ครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กด
ฮะหนึ่ง สาม
เจ็ดแปด
สามไม่ลง เราต้องยังไงอะ หนึ่งสามเจ็ดแปด
อ่าตอนนี้ลูกค้าก็ไล่ขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพอกดเสร็จลูกค้าก็ดันตรงนี้นะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
แล้วเวลาล็อกอะครับพออ๋อล็อกธรรมดาเลยใช่
ก็ล็อกธรรมดาเลยค่ะ
และนี่คือจะเด้งขึ้นปกติใช่ไหมคะ
ไหมครับ
ไม่ค่ะลูกค้าล็อกเสร็จลูกค้าก็ดันที่ลูกค้ากดอะขึ้น
อันนี้ออกมา
อ๋อโอเค
อ๋อ
เป็นระบบป้องกันครับกุญแจ กุญแจนะกุญแจรหัสผ่าน
เป็นกุญแจแบบนี้
อืม โอเคครับ เราก็ เข้าห้องพักแล้ว โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้ามีอะไรก็โทรแจ้งได้นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ เราก็อยู่ในห้องพักเรียบร้อย ก็ รีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ นี่ครับด้านในภายในห้องน้ำนะครับ ก็ไฟอาจจะไม่ได้สว่างมากนะครับก็ประมาณนี้นี่ก็เป็นตู้อาบน้ำครับแยกส่วน เปียกส่วนแห้งนะครับนี่เป็น สุขภัณฑ์ ชักโครกนะครับ ก็มีไม้แขวนเสื้อให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นเหมือนไว้แขวนผ้านะครับไว้วางกระเป๋า มีรองเท้าแตะให้ครับ มีตู้เย็น ตู้เย็นมีน้ำเปล่าสองขวดครับแล้วก็ มี เครื่องดื่ม น้ำอัดลมกับเบียร์นะครับ มีการต้มน้ำนะครับ ทีวีนะครับ เตียง queen size หนึ่งเตียง และนี่เลยครับบรรยากาศสุดยอดมากครับเป็นยังไงครับคุณแม่บ้าน
กล้าลง ยังระแวงอยู่
บรรยากาศสุดยอดมากครับมองไปตรงนี้ก็คือ นอนเล่นตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับก็คือถ้าเป็นห้องด้านล่างครับก็ ถ้าเป็นพวกสายตกปลาหรือนักตกปลาก็ก็นี่ครับตกตรงนี้ได้เลย
เสริมความระแวง
สามารถตกได้เลยครับตรงนี้ ก็มีหลายท่านนะครับที่เขาเคยมากันแล้วก็ตกกันได้เยอะครับ เขาก็บอกว่าตรงนี้เป็นบึงแล้วก็มันจะเชื่อมต่อกับเป็นคลองด้านนอกครับผมปลาก็มีเข้ามีออกตลอดเวลานะครับผม นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยครับ อ่าก็ เราก็มา ชี้แจงกันต่อครับเรื่อง ห้องพักของเราที่เราจองมานะครับก็ ราคานะครับที่เราเราจองผ่านเขาเรียกว่าอะไรเอเจนซี่ ที่ชื่อเอ่อ makalius นะครับว่าโดยมากเขาก็เป็นที่จองที่พัก อ่าหรือพวกพวกกิจกรรมอย่างเงี้ยครับในราคาที่ไม่แพงนะครับก็ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับในในหน้าเพจหรือว่าในเว็บไซต์นะครับ makalius นะครับผม M A K A L I U S นะครับแล้วก็ลอง search หากันดูของเราเนี่ยได้ที่พักที่นี่มาราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมอาหารเช้าครับผม แล้วก็
อ๋อมีพิเศษ
มีพิเศษแถมอาหารเย็นให้ก็เป็นสเต็กอีกคนละจานนะครับสเต็กหมูไก่ปลาใช่ไหมอ่าประมาณนั้นครับผมเมื่อกี้
ค่ะ มีหมูไก่ปลา
เมื่อกี้ก็สอบถามทาง
สามารถเลือกได้
ทางน้องกันแล้วว่าเออเราได้ เราได้โปรนี้ด้วยใช่ไหมว่าเราซื้อผ่าน makalius มาก็ถือว่าโอเคครับผม อะไรนะบรรยากาศห้องพัก
ดี
ตามที่เราอยากจะมาเพราะเราเคยดูมานานแล้วครับที่นี่ว่า เออบรรยากาศดีนะมีมีบึงมีน้ำอะไรเงี้ยแบบมองออกไปด้านทางหน้าห้องเนี้ยครับก็เป็น เอ่อมีน้ำให้เราเห็นสดชื่นอะไรเงี้ยครับผม ก็สำหรับห้องนะครับส่วนมากจะเป็น type เดียวกันหมดครับก็คือเหมือน เป็น type เดียวเลยอะ
เป็นแบบเดิมหมดเลย
ประมาณ ใช่ครับแต่ว่า ด้านบนชั้นสองจะเป็น จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยเขาเรียกว่านะอ่างจากุซี่
อ่างอ่างจากุซซี่ด้านหน้าระเบียง
อ่าทางด้านหน้าระเบียงนะครับผมก็สำหรับที่นี่จะเป็นแบบนั้นนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวยังไงเย็นๆถ้าเรามีกิจกรรมหรือเดี๋ยวจะพยายามถ่ายเก็บบรรยากาศ อ่ารอบๆบึงนี้ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่าอากาศดีมากเลยครับวันนี้ ก็ มีกิจกรรมนะครับก็ อะไรนะถีบเรือถีบเรือเป็ดนะครับแล้วก็มี มีพายซับบอร์ดพายเรือเล่นได้นะครับผมทางด้านนู้นโอ้ นี่นะครับ พอเดี๋ยวตอนเย็น ถ้าคนไม่ได้เยอะมาก เราก็อาจจะได้พายกันได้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 ที่เล่นกันครับผม นี่เมื่อกี้ปลาขึ้นเลยครับตรงนี้ ถ้าใครเป็นสายตกปลานี่ หรือว่าแบบเออชอบมีกิจกรรมในการตกปลาผมว่าไม่ควรพลาดครับแต่ต้องเป็นห้องด้านล่างนะครับถึงจะโอเค เพราะว่าจะได้ที่ตกอย่างนี้เลยนี่ก็คือตกได้อย่างนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไป ถ่ายตรงที่ร้านอาหารตรงนั้นดูอีกทีแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราคงน่าจะออกไปทานกาแฟกันนะครับ โอเคครับ
น้องขนปุย แล้วมันมีอีกตัวลาย ๆ ก็สวย
ใช่ก็ ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับก็ ลองดูนะครับก็ สำหรับ ใครที่ อยากมาพักผ่อนชิลๆนะครับก็ ลองดูได้ครับเผื่อเป็นตัวเลือก ก็ถือว่าสำหรับเราสองคนถือว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าเราดูที่นี่กันมานานแล้วครับก็ไม่ได้มากันสักที มีโปรของ makalius จัดมาเราก็ จัดเลยครับ ถือว่าโอเคนะครับก็
ไกลจากกรุงเทพ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราสองคนนะครับแต่ถือว่าโอเคก็ ก็ก็เลยมาเล่ามาบอกกล่าวอย่างนี้กันให้ฟังแล้วกัน
ความความชอบแล้วก็สไตล์การเที่ยว
อ่าใช่ครับ
การแบบอะไรเนี่ย อาจจะแบบไม่ได้เหมือนกัน
อืม ใช่ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูวิวก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสั่ง เราเดินไปดูก่อนครับนี่ นี่ครับก็สามารถ นั่งเล่นชิลๆได้ พายซับบอร์ด แต่สงสัยยังไม่ได้พายแน่เลยซับบอร์ดฝีมือไม่ถึง นี่ครับ เจกุซี่ นี่ครับก็มี เรือครับ ให้พายเล่นได้แล้วก็ เรือเป็ด ไว้ขี่เล่นครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ถ้า ไม่มีใคร ไว้ขี่ซะก่อนนะครับ ช่วงเย็นเราก็เดี๋ยว ว่าจะมาลองขี่เล่นกันดูครับ ว่า เอาออกแล้วจะเอาเข้าได้หรือเปล่า ครับบรรยากาศดีมาก อ้าวถ่ายรูปใหญ่เลยคุณแม่บ้าน ครับชิวๆบรรยากาศแล้ววันนี้ดีมากครับ ท้องฟ้าอึมครึมนิดๆแต่ว่าไม่มี ไม่มีแดดเลยครับ มาแล้วครับ เครื่องดื่มเรา กาแฟ นี่ครับ กาแฟเอสเปรสโซ่เย็นครับ ของคุณแม่บ้านก็
โกโก้
โกโก้เย็นหรือช็อกโกแลตเย็นครับ แล้วก็มีนี่ครับ เฟรนช์ฟรายทอดครับ ถือว่าโอเคครับ มาทีเดียวจบครับ อ่า ไม่ต้องไปแวะหา ร้านกาแฟทานที่ไหนก็มาถึงนี้ก็ก็สามารถ ทานกาแฟได้มี ร้านอาหาร ก็สามารถสั่งอาหารได้ครับก็
หอม หอมเฟรนช์ฟราย
นิกกี้ครับ มาชิมเลย
<chuckles> หอมเฟรนช์ฟรายแล้ว
นี่เลยครับ
หิวไหม
สุดยอดครับ อืม
แข็งไหม
ยอด ไม่แข็งครับ
ร้อนไหม
ร้อน ไม่แข็งครับ แต่ร้อน ร้อนเลยพูด
อืมจริง
สุดยอดครับ กรอบ อร่อย
เค็ม
<laughs>
ดี
เออเรียบร้อยครับ ออกกำลังกายกันสักหน่อย
แต่กำลังคิดว่าเดี๋ยวขึ้นไป
บรรยากาศชัดๆนะครับของ
ออกกำลัง
KramFarmstay นะครับ บริเวณห้องพักครับผมเอเป็นไง ออกกำลังกาย หลังจากที่ ช่วงบ่ายๆอะไรนะ
พักผ่อนเอนกาย
กินกาแฟกันเสร็จ กินของว่างกันเสร็จก็ ปั่นเรือเป็ดกันไปแล้วก็เข้าห้องมาพักผ่อนครับ เอนกาย
นอนเปล
นอนอะไรนะเขาเรียกตะข่ายหลังตรงหน้าห้อง ตรงระเบียงหน้าห้องเล่นกันสักหน่อยครับ แล้วก็ นี่ก็เย็นแล้วครับ เกือบหกโมงแล้ว
อากาศก็เย็นด้วย
อากาศก็เริ่มเย็นเหมือนกัน อืม ก็ ไปครับ เดี๋ยวเราไป หาอะไรกินมื้อเย็นกันครับ ก็ อย่างที่แจ้งครับ อ่า voucher โปร makalius ที่เรา จองมาก็ได้เป็นสเต็กคนละจานนะครับ สเต็กหมู สเต็กไก่ สเต็กอะไรนะ สเต็กปลา
ป่า
เออ ก็เดี๋ยวให้เราเลือกครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ เดี๋ยวก็สั่ง ของกินอะไรเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไป
ทานข้าวกันค่ะ
อ่าทานข้าวกันครับ เดี๋ยวไปดูกันถ่ายให้ดูกันอีกทีครับ มาแล้วครับ Pork Chop นี่สองที่เลยครับ กินเหมือนกัน Pork Chop เดี๋ยวรอซีซ่าสลัดอีกหนึ่งจานครับที่สั่งเพิ่มเติมไป อีกหนึ่งอย่างครับซีซ่าสลัดครับ น่าทานมากๆครับผม
ที่สั่งมาก็คือทานได้
อ่าก็เป็นมื้อเย็นของเราทั้งหมดครับ ไปครับเช้าที่สดใส
Morning ครับ
อากาศเย็นๆ ตื่นแล้วก็ไปหาอะไรกินซะ <laughs> ไปหาอาหารเช้ากันครับ เจ็ดโมงครึ่ง อากาศดีดีครับวันนี้
หนาวกี่วันก่อนน่ะ
<laughs> เป็นวันแรกของการที่เริ่มหนาวอีกรอบนึงครับ ตามพยากรณ์อากาศนะครับ
แต่อันนี้
แต่ว่า
แต่อันนี้รู้สึกว่าหนาวกว่ารอบที่แล้วหน่อยหนึ่ง
ตามพยากรณ์อากาศว่าอย่างนั้น แต่จะได้สักกี่วัน
หนาวกี่วันก่อนน่ะ
อ่า ก็กำลังเข้ากันที่ ร้านอาหารนะครับ นี่ ก็มีเป็นนี่เลยครับ ข้าวสวยครับ แล้วก็เป็น กับข้าว อันนี้เป็นผัดผักครับ ไข่ดาว ไส้กรอกแฮมครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเครื่องข้าวต้มครับ เดี๋ยวรอ
แล้ววันนี้สั่งอาหารเช้าเพิ่มเติมที่เคาน์เตอร์คืออะไรอะ
ไม่น่าจะเป็นแบบวันธรรมดาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มีน้ำส้มครับนี่ครับประมาณนั้นแล้วก็ กาแฟขนมปังปิ้งครับ ก็ถึงเวลานะครับที่เราสองคนจะต้อง เช็คเอาท์ออกจาก
ที่พัก
ที่พักกันแล้วนะครับผม เออ ทั้งหมด ที่เห็นไป
ตั้งแต่ต้นคลิป
ใช่ก็ เป็นรีวิวที่พักนะครับที่ KramFarmstay นะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ แจ้งไว้ ก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นของเราสองคนนะครับ ก็ก็ อาจจะ
พักแบบชิลๆ
อ่า
สบายๆ
เราว่าโอเคสำหรับเราก็ก็เราก็มาถ่ายทอด ให้ดูว่าเออว่ามันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนนะครับก็สำหรับเราเราว่าโอเคก็ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราแล้วกันว่ามามามาแนะนำถือว่าแนะนำแนะนำเบื้องต้นแล้วกันครับเผื่อใครดูดูอยู่ว่า มีอะไรยังไงบ้างถ้ายังยังไม่เคยมากันนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวยังไง เราก็จะพยายามไปหาถ้าเราได้ไปมีโอกาสได้ไปที่พักไหนที่เที่ยวไหนก็พยายามจะรีวิวให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้างอ่าใช่ครับผม
มีที่ไหนบ้าง เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะสไตล์ของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไป บางคนจะชอบธรรมชาติ บางคนชอบแบบที่มันมีความแบบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกสิ่งอย่าง มีสระว่ายน้ำ มีนู่นนี่นี่ มันก็ต้องแล้วแต่ความชอบแต่ละคน
ใช่ครับ
แต่ละสไตล์ไม่เหมือนกัน
เออ ก็ จะพยายามเก็บบรรยากาศให้มากที่สุดแต่ละที่ที่เราไปนะครับเพื่อมาให้ให้ชมกันแล้วกันว่าเป็นตัวเลือก ไว้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเป็นเบื้องต้นเออเบื้องต้น
เผื่อแบบว่าเอ๊ะ มาแถวนี้ อยากพักแบบชิล ๆ ธรรมดา ๆ มีที่ไหนบ้าง เอ๊ะหาดู
ใช่ครับอืมก็ยังไงก็ช่วยกด
อะไร
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ให้ อ่า YouTube เราหน่อยแล้วกันนะครับที่ YouTube Channel jojeabtravel นะครับเพื่อ เราจะมีกำลังใจในการทำคลิปเราต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ